ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านแป๊ะราดหน้ามหาชนนะจ๊ะ ตอนนี้พี่เกี้ยหิวแล้วปุ๊บปั๊บ พี่หิวแล้ว สวัสดีครับปุ๊บปั๊บ มีอะไรพี่กินอ่ะ หืม พูดดีหิว อะไรนะ ปุ๊บปั๊บอยู่ข้างใน ได้ได้ เธอไม่ใช่หรอ โอเค ไปเจอข้างในนะ ตอนนี้พี่เกี้ยก็อยู่กับปุ๊บปั๊บแล้ว
ปุ๊บปั๊บครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับปุ๊บปั๊บสวัสดีครับ จะบอกเลยนะว่าร้านเนี้ยเด็ดมาก เด็ดตรงไหนเธอเห็นปะเธอเห็นรายการป้าข้างหลังฉากฉันเนี่ยรายการมาถ่ายเยอะมาก
ครับ
ถามนิดนึงสิประวัติความเป็นมาของร้านเป็นยังไงบ้าง เปิดมากี่ปี
ตั้งแต่เด็กแล้ว
อ่า
คุณยายสอนทำอาหารอะไรเงี้ย
สอนทำอาหาร
ก็เออชอบทำอะไรเงี้ยไปอยู่อเมริกามาไปทำอาหารใส่บาตร
หืมทำที่อเมริกาเลย
<chuckles> ครับ
ทำอาหารเพื่อไปใส่บาตรพระ
พอกลับมาก็ มาทำเดลิเวอรี่ในบ้านก่อนแจกใบปลิวตามหมู่บ้านตามซอยอะไรเงี้ย
อืมอืม
อยากไปเปิดร้านเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ร้านของผมเนี่ยต้องเป็นรถเข็นต้องข้างถนนแม่บอกว่าลงทุนให้ผมมาฝึกอยู่ไม่ต่ำกว่า6 เดือนนะพี่ผมมาผัดเส้นกระทะใหญ่ๆผมไม่เคยทำไง
อือหืออือหือ
ผมมาผัดผัดผัดคือแบบ
คือฝึกผัดอย่างเดียวเลย6 เดือน
ผัด ผัดทิ้งเลยนะ
ทิ้งไปกี่กิโล
โอ้ยเป็นร้อยโลพี่
เป็น 100 โลกว่าจะได้อย่างทุกวันนี้
ใช่แล้วก็ไปเปิดที่เมืองทอง1 2 ปี
อืม
เจ๊ง ไม่มีคน
จริงเหรอ
<chuckles> จริงที่บ้านบอกสู้ต่อไป
อ่าฮะ
อ่ะให้ตังค์มาทำต่อ
สมทบทุนเข้าไปอีก
ผมไปอีก
สมทบทุนเข้าไปอีก
แล้วทีนี้ก็ไปที่ เซนหลุยไปแบบแหล่งนักชิมเลยตรงถนนจันทร์เลยเส้นนั้นอ่ะ
อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่แถวบ้านเก่าพี่ของกินเยอะมากตรงนั้น
อ่าอ่าอ่านั่นอ่ะ อ่าอ่าข้างนั้นอ่ะ
อืมอืมอืม
ผมก็ไปเช่าหน้าร้านเขาขายยันตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยเออขายดีพี่
อืม
ขายดีก็เริ่มแบบ ได้แล้วได้แล้วก็ประมาณ2 ปี
อืมครับ
ชักมั่นใจแล้วก็เลยมา ย้ายกลับมาอีกครั้งหนึ่งมาที่บ้านเราเลย
อืม คือเอาใกล้ๆบ้านสะดวกสะดวก
และ แล้วเราผมคิดว่าผมพอจะมีลูกค้าแหละ
อืม
ผมจะดึงเข้ามาได้มั่งแล้ว
คือจริงๆเขาก็ตามมากินได้แหละเพราะเขาติดใจรสชาติและรสมือแหละถูกไหมอืม
อะไรเงี้ย <coughs> ตามมา ครับ ครับครับครับ จากวันนั้นถึงวันเนี้ย
อืม
10 ปี10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีแล้ว
ว่าตรงนี้5 ปีแล้ว
อืม
ครับ
บอกเลยว่าจริงๆร้านเนี้ยเริ่มจากที่พี่วัฒน์ชายกลาง
ใช่ใช่
แขกรับเชิญเมื่อตอนที่ไปร้านซีฟู้ดแชมเปี้ยนแล้วก็รู้จักกันมาแหละพอพี่วัดบอกร้านนี้เด็ดพี่เกียร์เลยบอกว่าต้องมาขอชิมหน่อยจริงๆแล้วเนี่ยติดต่อปุ๊บปั๊บมันสักพักละแต่เราคลาดกันตลอดแต่วันนี้เนี่ยได้กินแน่นอนพี่ขอไปทำอาหารแล้วพี่ขอมานั่งโซโล่เดี่ยวเลย
ได้ได้ครับ
งั้นเราพร้อมแล้วนะ
พร้อมครับ
เครื่องปรุงพร้อม
พร้อมครับ
อร่อยแน่นอน
ครับพร้อม
ป่าพี่พร้อมแล้วไปทำอาหารกันเลยดีกว่าจ้ะไป
ได้ ไป
เข้าครัวมาแล้วจ้า แล้วก็เมนูวันนี้
เลยจ้า
จะบอกว่า อลังการมาก อันนี้เมนูอะไรครับปุ๊บปั๊บ
อันนี้ <chuckles> ราดหน้าซีอู๊ดครับ
ราดหน้าซีอูสก็คือจานนี้ราคาเท่าไหร่
3,000 บาท
3,000 บาท แล้ว เฮ้ย อันนี้คือได้ lobster 3 ตัว
3 ตัวใช่ครับ
เฮ้ย
อืม
เดี๋ยวนะ lobster 3 ตัวนี่เลยเหรอ
ใช่ครับ
ปกติ lobster 1,000 กว่าบาทแล้วนะ 3,000 คือได้ 3 ตัว
3ตัว
ฉันย้ำไปไหนวะเนี้ย
แล้วก็มีหน่อไม้ทะเลมี
แล้ว หน่อไม้ทะเล หอยแมงภู่นิวซีแลนด์อันนี้คือเป่าฮื้อ
หอยนิวซีแลนด์ ครับครับ
เป่าฮื้อ และทาโกะ
ใช่ครับ
ได้กำไรไหมอะ
ได้นิดหน่อยพอ
นะงั้นเริ่มทำเลยไม่เสียเวลาอยากกินแล้ว จานละ 3,000 lobster 3 ตัว บอกเลยว่าของดีแล้วก็พลาดไม่ได้ เริ่มต้นนี่คือเราทอด lobster ก่อน
ครับ
ทอด 3 ตัวเลยอ่ะ คราวนี้ต่อวันต่อวันปุ๊บปั๊บใช้ lobster ประมาณกี่ตัว
เกิน15ตัว
เกิน 15 ตัวต่อวัน ถ้าเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ก็30-40ตัว
30 ตัวแล้วสูตรพวกนี้เวลาคิดหรือวิธีการปรุงต่างๆ เนี่ยปุ๊บปั๊บคิดเองหมดเลยเหรอ
ครับตอนแรกบอกเอามาลวกก่อนบางที
แล้วเป็นไงฮะ
ผมว่าเนื้อมันเละ
อ๋อเนื้อมันจะแบบเละไปเนื้อไม่เด้ง
เละไปแล้วเอามาพักหลังเลยเอามาทอดดีกว่า
เอามาทอด แต่พี่ว่าทอดอ่ะ อย่างที่ปุ๊บปั๊บทำอะพี่ว่ามันได้กลิ่นของตัวกุ้งค่อนข้างชัดนะ
ครับ
ถึงอยากโชว์อะ lobster 3 ตัว
อืมครับ
lobster 3 ตัว ใหญ่มาก บอกเลย หอมมาก เดี๋ยวเราทำน้ำราดหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะ เอาเส้นวางแล้วก็ทำการจัดวางใส่จานเนอะแล้วจะดูว่ามันอลังการขนาดไหน นี่ขนาดราคา 3,000 นะ ไม่ต้องคิดถึง 12,000 เลยนะ บอกเลยว่ามันอลังการมากๆ หอมมากอ่ะ แล้วบอกเลยนะว่า คุ้ม ไม่อยากจะพูดว่าคุ้มหลายรอบแต่มันคุ้ม คุ้มและโคตรคุ้มอ่ะ บอกเลย ปริ่มมากๆอ่ะคือ lobster อะ ตกแต่งต่อนะแล้วก็จะใช้ผักแซมลงไปเพราะเรามีผักแล้ว เราก็จะแบบ จะบอกว่ามันอลังการมาก แล้วก็พร้อมจะกินแล้ว ซึ่งเส้นไม่มีใช่ไหม เขามีเส้นแยกมา เส้นอยู่ไหนจ้ามา เส้นก็พิเศษเช่นกัน มีให้เลือกทั้งเส้นหมี่กรอบแบบหมี่กรอบ เส้นใหญ่แล้วก็เส้นหมี่ อันนี้เลือกกินตามใจชอบ และสุดท้ายก็คือจะเป็นเรื่องของ น้ำราด ซึ่งฉันยกไม่ไหวแล้วมันร้อนมาก พร้อมกินแล้วไปเลยดีกว่า แล้วบอกเลยนะ ไม่ได้มีแค่นี้ปุ๊บปั๊บเขาเตรียมไว้ให้เยอะกว่านี้อีก ไปดูว่ามีเมนูอะไรอีกนอกเหนือจากนี้ อร่อยอ่ะ อยากกินแล้วอ่ะ ไปเลยดีกว่าไปฉันยกไปแล้วนะ เป็นยังไง เมื่อกี้เข้าครัวไปเรียบร้อยแล้ว ก็คือจานนี้คือราดหน้าซีอูสแต่ว่ามันใหญ่มาก เราไปดูจานที่แบบว่าปุ๊บปั๊บเขาเตรียมไว้ให้พี่เกียร์ก่อนนะจ๊ะ อันแรกนี่เขาเรียกว่าข้าวกุ้งม้าลายทอดกระเทียมนะครับ กุ้งตัวใหญ่มากแล้วบอกเลยว่าสดและกรอบ เดี๋ยวพี่เกียร์จะชิมให้ดู ไม่ชิมอ่ะฉันจะกินเลย แล้วก็ผัดซีอิ๊วหมู แล้วก็บอกเลยนะว่าไม่ต้องกังวลว่าจะต้องมาเจอราดหน้าจานละ 3,000 เพราะร้านนี้เริ่มต้นที่ 50 บาท จนถึงราคา 12,000 นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ถามแล้วว่าถ้าเกิดใครอยากกินจานอลังการอย่างเงี้ย สามารถเข้ามาได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดเผื่อเหลือเผื่อขาดว่ากลัวว่าของจะหมดเพราะเราไม่รู้ว่าวันไหนเขาแบบว่าจานใหญ่ ๆ ออกเยอะๆ โทรมาสั่งก่อนจะได้กินแน่นอน เรามาเริ่มกันที่กุ้งม้าลายทอดกระเทียมกับข้าวก่อน อันเนี้ยอยากกินเหมือนกัน กุ้งต้องเด้งแน่นอน กุ้งตัวใหญ่จริง ๆ แล้วกระเทียมหอมมากอ่ะ เราต้องกินกระเทียมด้วย ไม่ครบรสถ้าไม่กิน แม้แต่ข้าวยังหุงดีเลยอ่ะ เดี๋ยวลองจิ้มซอสพริกดู อร่อย ถ้าไม่ได้มากันเยอะๆ สั่งอย่างเงี้ยก็ฟินละ จานถัดไป ผัดซีอิ๊วหมู เขามีมะนาวด้วย ลองบีบมะนาวนะ ไม่ต้องปรุงก็อร่อยเลย ชอบเส้นเขามาก สมกับที่เมื่อตอนต้นเราคุยกันกับปุ๊บปั๊บใช่ไหมเขาบอกว่าเขาฝึกผัดเส้นอย่างเดียวอ่ะ6 เดือนทิ้งเส้นไปเป็นร้อยๆกิโล เส้นหอมมาก คือหอมกลิ่นกระทะแบบดีอ่ะ ดีเลยอ่ะ อร่อย เดี๋ยวมากินต่อ เราไปที่จานเด็ดกันก่อน กับ ราดหน้าซีอูสที่เมื่อกี้พี่เกียจัดเองกับมือ ฉันไม่ได้ทำหรอกนะ ฉันจัดเองกับมือ พร้อมกินแล้ว เลือกเส้นก่อนนะ ราดหน้านอกจากเครื่องเคราแล้ว เด็ดที่สุดก็คือต้องชิมน้ำราดหน้า ต้องมีความหอมและกลมกล่อม ขอชิมน้ำราดหน้าก่อน หอมหอมแบบ มันกลมกล่อมคือจริงๆแล้วคนไม่กินรสจัดนะ กินราดหน้าอย่างนี้คือแบบว่านี่คือรสชาติราดหน้าจริงๆอ่ะขอลองกับเครื่องเล็กๆน้อยๆก่อนนะจ๊ะก่อนที่จะไปกิน lobster ชอบที่พอมันเป็นจานใหญ่อ่ะ เขาแยกเส้นมา แล้วเส้นไม่เละมันกำลังกินแล้วอร่อยแล้วเส้นมันก็ยังหอมเหมือนเดิม คราวนี้พี่เกียจะกินของแพงแล้วจ้า lobster lobster ของพี่เกียจ้า หลุดมาทั้งตัวเลยจ้า มันเด็ดตรงนี้มันหลุดมาทั้งตัวเลยจ้า ใส่เส้นหมี่บ้าง มีความสุขที่ได้กิน lobster จานนี้ 3,000 แต่ไม่แพงนะจ๊ะ เด้งจริง คือเมื่อกี้ที่พี่ปั๊บบอกว่าเขาเคยลองใช้วิธีการเอาไปลวกหรือต้ม มันทำให้เนื้อกุ้งมันเละไม่อร่อย ทอดแล้วกุ้งมันเด้งจริง lobster เด้งเลยอ่ะอร่อย แล้วทั้งเส้นหมี่ทั้งเส้นใหญ่เนี่ยเส้นหอมกลิ่นกระทะมากจริงๆพูดเลยขอคะน้าบ้าง กินผักกินผักไม่อ้วน กุ้งอร่อยมาก lobster ดีมาก จากนี้ไป ฉันจะกินจริงจังแล้วนะเพราะว่าฉัน อยากกินอ่ะฉันหิวแล้วมันอร่อยจริงฉันไม่สนใจเธอแล้วล่ะ เจอกันใหม่ท้ายรายการนะจ๊ะฉันกินละ ดีงามอร่อยดีดีและบอกเลยว่าดีมากๆพี่เกียบอกเลยนะว่าถ้าใครที่แบบชอบกินราดหน้าหรือเป็นแบบราดหน้าลิซึมหรือใครที่ไม่เคยกินราดหน้ามาก่อนแต่อยากจะลองบอกเลยนะว่าร้านนี้ต้องมาคุ้มและอร่อยแล้วบอกเลยว่าปกติเราจะรู้สึกว่าอาหารไซส์ยักษ์ที่เราไปกินร้านอื่นๆทั่วๆไปอ่ะรสชาติพูดเลยนะว่าจริงๆบางทีมันพื้นๆแล้วก็เบเบแต่ร้านนี้บอกเลยว่า รสดี กลิ่นเส้นหอมกระทะ วัตถุดิบโคตรดีอ่ะไม่ใช่ดีธรรมดาโคตรดี ถ้าเกิดใครอยากตามรอยมาที่ร้านแป๊ะราดหน้ามหาชน กับพี่เกียร์มาที่ซอยนนทบุรี 46 มาจากแยกสนามบินน้ำเลยนะ เข้ามาเรื่อยๆ จนถึงซอยไทยานนท์ 12 เจอร้านเลยตุ๊กตาปุ๊บปั๊บอยู่ข้างหน้าร้านเลย อย่าลืมติดตามพี่เกียร์ได้พาไปกินของอร่อยเหมือนเดิมที่ Facebook แล้วก็ IG นะ yummythailand รวมถึง YouTube ดูย้อนหลังได้ที่ yummythailand TV ขอขอบคุณ New Toyota Avanza ตอบโจทย์ชีวิตทันสมัยลงตัวทุกสไตล์ smart ที่พาพี่เกียร์มากินของอร่อยๆอย่างนี้อีกแล้ว เทปหน้าเราไปที่ไหนเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย ไปแล้ว